เกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะมีรายได้ไม่เยอะอย่างเงี้ยถ้าเกิดลูกต้องแต่งตัว private ไปโรงเรียนเนี้ยก็ต้องไปหาเสื้อผ้าอะไรถ้าแต่งแบบชุดนักเรียนก็ง่ายดีทุกคนเหมือนกันหมด
จะไปแก้มาตราสองชัชชาติก็ไม่ตอบว่าจะแก้ จะให้มีการยกเลิกชุดนักเรียนนะฮะย้อมผมเป็นสีเหลืองสีแดงสีส้มก็ได้ชัชชาติก็ไม่พูด <laughs> นี่คือการเมือง การเมืองมันสลับซับซ้อนนะฮะ ยอกย้อนกลอุบายคนเข้าใจว่าชัชชาติเป็นคนเสื้อแดงชัชชาติเป็นคนเสื้อส้ม เข้าใจว่าชัชชาติอยู่ตรงข้ามสถาบัน นะฮะ ล่าสุดก็มีการจัดทีมขึ้นมา <coughs> มีทั้งเสื้อส้มเสื้อแดงไปเป็นทีมงานของชัชชาติโฆษกก็เอามาจาก Voice ที วี ตกลงมันยังไงแน่ผมเรียนหุ้นส่วนนะการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวงในลวงมีอุบายในอุบายกลายเป็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นการเคลื่อนไหวของชัชชาติ ชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการผมเรียนล่วงหน้าไว้แล้วยังไงชัชชาติก็ได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครมีคนบอกโอ้ยจะมีการ เอาตรึงชัชชาติไว้ถึงขั้น มีการเล่นงานชัชชาติขออภัยฮะมีการเล่นงานไปร้องเรียนชัชชาติเอาผิดชัชชาติว่าหลุดยังไงชัชชาติก็หลุด นะครับปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ยกคำร้องนะครับทั้งสองกรณีของชัชชาติ นะครับตอนแรกก็เลื่อนไปหนึ่งวันมีคนไม่พอใจม็อบสามนิ้วไม่พอใจตั้งแคมเปญโทรศัพท์ไปด่ากกต.นะไปล่าชื่อถอดถอนพี่ศรีสุวรรณจรรยาออกจาก การเป็นเลขาธิการมูลนิธิ นะครับซึ่งมันทำไม่ได้แสนกว่ารายชื่อมันทำไม่ได้นะตามกฎหมายคุณจะล่าเป็นร้อยล้านรายชื่อก็ทำไม่ได้นะครับอันไหนทำได้ก็ทำอันไหนทำไม่ได้ก็แบบว่ากันไปแต่ประเด็นวันนี้ที่น่าสนใจ คือชัชชาติเขาแสดงความคิดเห็นนะกับม็อบสามนิ้วอ่ะที่บอกว่าเป็นเด็กชั้นม หก นะครับจะ เรียกร้องให้มีการ ยกเลิกเรื่องการแต่งกายนักเรียนยกเลิกเรื่องของทรงผม ชัชชาติตอบดีฮะเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กลุ่มประชาธิปไตยเพื่อความหวังค่ะ ก็ขณะนี้นะคะ สังกัดกรุงเทพมหานครได้มีนักเรียนอยู่ในสังกัดถึง สองแสน คนเราก็
สองแสนเจ็ดหมื่นคน
สองแสน ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เราก็คาดหวังว่าทางสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยจะแก้ปัญหาของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงผม เครื่องแต่งกาย การใช้ความรุนแรงทางคำพูด การปฏิรูปการศึกษา ในฐานะของสังกัดที่ดูแลนักเรียนเนี่ยแทบจะมากกว่ากระทรวงศึกษาธิการด้วยซ้ำค่ะถ้าในภายในกรุงเทพค่ะ
ครับผม ได้ครับคือ
ก็
เด็กประถมครึ่งหนึ่งเนี่ยเรียนในโรงเรียนกทม นั้นเด็กป หนึ่งถึงป หกส่วนใหญ่ก็อยู่โรงเรียนกทมนะก็มีผลน้องอยู่โรงเรียนกทมไหมครับ
เอ่ออยู่สพทค่ะ
แล้วทำผมนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะแต่แต่เราก็จะทำเราก็ยืนยันในสิทธิ์ของเรา
อ้าว แล้วก็ไม่ว่าอะไร
ใช่
อ้าวก็แสดงว่าได้
ก็ตอนจริงๆถ้าตามกฎกระทรวงก็ไม่ได้แต่ว่าเราก็คาดหวังว่าสังกัดกรุงเทพเนี่ยจะออกกฎที่
อ่า
ไม่ได้จะจะให้เสรีนักเรียน
ครับ
ที่มากกว่ากระทรวงสาธารณสุขทำให้เห็นไปเลยว่าภายใต้การควบคุมของชัชชาติเนี่ยชัชชาติสามารถนำการศึกษาให้ดีกว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ค่ะ
ครับ ได้ครับ ครับ ได้แต่ก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะว่าคือทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลว่าเออเขาห้ามเพราะอะไรก็ต้องคุยเหตุผลกันแล้วก็ฟังกันนะเราอาจจะมีมุมที่เราอาจจะคิดไม่ถึงก็ให้เขาอธิบายกัน แต่ผมก็มองว่าจริงแล้วเรื่องทรงผมอะไรมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ผมว่าหัวใจคือการศึกษาดูเนื้อหาการเรียนรู้ให้เกิดความรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมุมมองของท่านชัชชาติต่อเรื่องทรงผมนี่จะมียังไงคะให้ยกเลิกหรือแก้ไขค่ะ
ผมคิดว่าจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการเรียนนะในส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเป็นอุปสรรคอะไรจะไว้ทรงผมอะไร ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าอันนี้คงต้องไปคุยกับ ผู้รับผิดชอบอีกทีว่า ไอ้จุดมุ่งหมายจริงๆของการบังคับทรงผมเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นที่มาที่ไปของตรงนี้ถูกไหมเพราะเราเองไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการศึกษาคงไปคุยไปฟังเขาก่อนแต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ติดขัดเพราะลูกผมเองมันก็ย้อมหัวทอง มันก็ตัดผมแปลกๆมีแง่ๆอะไรเงี้ยมันก็เรียนได้ปกติไม่เห็นมีอะไร นั้นสำหรับตัวอย่างของตัวเองเนี่ยลูกก็ไม่ได้มีผลไม่มีปัญหาเรื่องทรงผมแต่เมื่อเขาเขาเรียนโรงเรียนต่างประเทศอ่ะเพราะเขาพูดไทยไม่ได้ ก็ก็เห็นว่าเขาก็เรียนได้ดีนั้นในส่วนตัวไม่ได้มีอะไรแต่ขอไปฟังคนอื่นเขาด้วยคือเราเอาตัวเองคนเดียวไม่ได้นะก็ต้องเอาฟังผู้บริหารด้วยครับแล้วเรื่องอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมการแต่งกายเป็นไง
ก็ การแต่งกายจริงๆก็อยากให้ยกเลิกค่ะในในในภายใต้สังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยกรุงเทพมหานครมีสิทธิ์ที่ออกกฎเองเพราะตอนนี้ปัญหาก็คือเวลาที่โรงเรียนเนี่ยเราไปอย่างหนูเนี่ยไปแจ้งกระทรวงศึกษาว่ามีโรงเรียนละเมิดกฎเนี่ยกระทรวงศึกษาก็จะบอกว่าให้ไปแจ้งสังกัดก็คือกรุงเทพมหานครก็จะกลายเป็นว่ามันจะเด้งไปเด้งมาซึ่งตรงนี้กรุงเทพมหานครก็ต้องตั้ง
ครับครับ โอเค ครับ
องค์กรขึ้นมาหรือว่าประสานกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
เป็นเรื่องเครื่องแบบที่คนต้องคิดดีๆเหมือนกันนะเพราะมันมีมิติอื่นนอกเหนือจากเรื่องเสรีภาพด้วยถูกไหมสมมติว่าเกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะมีรายได้ไม่เยอะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดลูกต้องแต่งตัว private ไปโรงเรียนเนี้ยก็ต้องไปหาเสื้อผ้าอะไรถ้าแต่งแบบชุดนักเรียนก็ง่ายดีทุกคนเหมือนกันหมดแล้วมันมีมิติอื่นที่นอกเหนือจากเรื่องสิทธิเสรีภาพด้วยถูกไหมมันก็อาจจะแบบเด็กโอ้โหมันต้องไปหาเสื้อผ้าอะไรมาใส่ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยงั้นต้องคิดให้รอบคอบด้วยมาเดี๋ยวคุยกันเรื่องนี้นะครับ
ค่ะยังไงก็ฝากจดหมายที่ยื่นไปด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ได้เลยจ้า โอเค โอเคนะได้เรียนชั้นไหนแล้ว
เรียนม หกแล้วค่ะ
โอเคจะไปเรียนอะไรต่อเนี่ย
จะไปเรียนนิติต่อค่ะ
โอเคสบเหมาะแล้วไปเลยจ้าสู้ๆกันนะขอให้ได้ตามที่หวังนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ถ้าวิเคราะห์ตามสถานการณ์คำตอบของชัชชาติเนี่ย ต้องยอมรับนะ เขาตอบอย่างอาจารย์อย่างมีความรู้เขาตอบแบบนักการเมือง นะครับที่มีความรู้มีประสบการณ์นะคำพูดของเขาเนี่ยเป็นคำพูดที่คนที่มีประสบการณ์นะครับเขาไม่ปฏิเสธและก็เขาก็ไม่รับเขาก็บอกว่าลูกเขาก็เป็นแต่ลูกเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยลูกเขาอยู่ต่างประเทศ นะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้รับบอกว่าโอ๊ยจะไปทำตามเงื่อนไขให้กรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ต้องแต่งชุดนักเรียนผมแดงผมผมแดงผมเหลืองได้เต็มที่ ก็ไม่ได้ให้คำสั่งแบบนั้นบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบก็ต้องมาดูคุยกับผู้ปกครองผู้ปกครองเสียเงินเยอะหรือเปล่าควรจะฟรีไม่ฟรีและถามย้อนกลับเอาน้องจบที่ไหนนะบอกเรียนที่ไหนออกเรียนม หก อยู่เอาจะไปต่ออะไรจะไปต่อนิติศาสตร์โอ้ดีแล้วเก่งตบมือให้อีกต่างหาก นี่คือสิ่งที่ชัชชาติทำแต่น่าสนใจในเชิงการสังเคราะห์เนี่ย หลักแบบนี้เชิงการบริหารคืออะไร หลัก สิ่งที่ชัชชาติตอบไปครั้งนี้ในเชิงการบริหารนะก็เรียกว่าบอกปัด ปฏิเสธไม่ทำตามโอเครับทราบชมเชยแต่ไม่ปฏิบัติตาม น่าคิดนะครับ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชัชชาติถูกตั้งคำถามในลักษณะดังกล่าวครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก่อนหน้านี้ รุ้งแกนนำม็อบสามนิ้ว <coughs> ก็ไปตั้งคำถามจากชัชชาติเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองชัชชาติก็บอกว่าเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเนี้ยเป็นเวลาของเราแต่มันยังคงไม่สามารถดำเนินการได้ทันทีนะฮะเพราะมันต้องใช้เวลานะครับตอนนี้เวลาเหมาะของเราแต่ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำตอนแรกก็คือว่า อย่าเอาเรื่องของมาตราหนึ่งสองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนะครับมันต้องค่อยๆทำค่อยๆยกระดับค่อยๆทำไปนะครับแต่ แต่สิ่งที่ชัชชาติตอบก็คือว่าฉันทำอะไรไม่ได้ ชัชชาติทำได้แต่เพียงจัดพื้นที่ในกรุงเทพมหานครให้จัดมีการชุมนุม และไม่ได้บอกว่าจะชุมนุมเรื่องประเด็นไหน ชุมนุมประเด็นไหนเป็นกรอบความคิดของผู้ชุมนุมที่จะต้องดำเนินการเอง นะสรุปทั้งสองกรณี ชัชชาติไม่ตอบรับ นะครับว่าจะสามารถทำได้จะไปแก้มาตราสองชัชชาติก็ไม่ตอบว่าจะแก้ จะให้มีการยกเลิกชุดนักเรียนนะฮะ ย้อมผมเป็นสีเหลืองสีแดงสีส้มก็ได้ชัชชาติก็ไม่พูด <laughs> นี่คือการเมือง การเมืองมันสลับซับซ้อนนะ ยอกย้อนกลอุบายคนเข้าใจว่าชัชชาติเป็นคนเสื้อแดงชัชชาติเป็นคนเสื้อส้ม เข้าใจว่าชัชชาติอยู่ตรงข้ามสถาบัน นะฮะ ล่าสุดก็มีการจัดทีมขึ้นมา <coughs> มีทั้งเสื้อส้มเสื้อแดงไปเป็นทีมงานของชัชชาติโฆษกก็เอามาจาก Voice ที วี ตกลงมันยังไงแน่ผมเรียนหุ้นส่วนนะการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวงในลวงมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วพอความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา